เร็วๆไม่ต้องคุยแล้วคุยแบบเบื่อเสียเวลามารีบมาบวกกันรีบมา ตอนเลือดมันก่อนจะลดถึงครึ่งนะผมว่าผมสบายๆอะเนี่ย แต่พอเลือดมันลดเกินครึ่งมันมีท่าหมุนอะไรบ้าบอของมันอะ หมุนแล้วแบบว่าฟันเป็นเส้นพลังอะ กันได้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 เว้ยกันได้เว้ย เฮ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่skill มา โดนไปคนละทีก็ได้วะก็ได้วะนี่ กัดไม่อยู่เว้ย อะไรอยู่ ไปลอยไปเลยไปไหนก็ไปไป มาอยู่ตรงนี้แหละพอดีพอดีเป๊ะเลย ไม่อยู่เกิดไม่ทัน หมุนเหรอหมุนไปเหอะหมุนไปเหอะเฮ้ย ไป skill ไม่โดดไม่โดดนะไม่โดดนะ โดดตรงนี้ก็ได้วะเติมเลือดไปทีนึงมา ปาทีถึงกับ เราถลายไปไกลมากเลยนะ เอ้ย โดนสายฟ้าจนได้เว้ย ไม่ นี่แหละนี่แหละนี่แหละท่านี้แหละท่านี้แหละทำผมเสียหายเยอะมาก โอ้ยเติมไปที ตามไปทีว่าเข้าไปอีก ฟาดเข้าไปอีก อุ้ยโอ้โหท่าหมุนนี่แหละ เจอท่าหมุนที่มันอะไรความมันอะไรมาเยอะเนี่ย อุ้ย ผ่านมันเข้ามุมนี่ กวาดเรียกสายฟ้า เย็นๆมารับ skill มา หยุดตรงนี้เลยพอดี <laughs> หยุดตรงนี้ พอดีเท้ามาก ท่าหมุนนี้อีกแล้วท่าหมุนนี้อีกแล้ว ท่าหมุนนี้อีกแล้ว หนีหนี <laughs> ไม่ทัน นกมาแล้วนกมาแล้วเติมเลือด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 ก่อน โอ้โหอย่าพึ่งขอเติมเลือดก่อน โอ้โหขอเติมเลือดก่อน ขอเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน นี่มีลุ้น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 ละมีลุ้นละมีลุ้นละ นกอย่าพึ่งนกนกอย่าพึ่งเข้า นกอะไรนักหนา นี่ อุ้ย อุ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น มีลุ้นครับผมอุ้ย โดนได้ไง เฮ้ย เฮ้ยนี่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 เฮ้ยโอ้ยจะนกอย่าพึ่งนกนกอย่าพึ่ง เฮ้ย กวาดเรียกสายฟ้าโอ้โหเลือดเหลือนิดเดียวเลือดเหลือนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเลือดมันเหลือนิดเดียวแล้วเหลือนิดเดียวแล้วเหลือนิดเดียวแล้ว เฮ้ย ว้าว ขอเสี่ยงชีวิตเลยอ่ะ ขอเสี่ยงชีวิตเลยว่าให้ตายสิ